ที่นี่ศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ รถคอกซิ่งเพลาลอยช่วงล่างเต็งจัดหนักจัดเต็มมีมาให้ครบ รถเชิงพาณิชย์จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อย สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นมารีวิวรถคอกอีกแล้วกับเจ้า Toyota Hilux Revo เครื่องยนต์ 2008 คันนี้เลย เป็นตัว Entry หน้าใหม่หน้าหมูป่าปี 2021 นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำเชื่อมสองข้างแบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าหมูป่า อันนี้น้องเฟิร์นหมูเถื่อนนะคะ ไม่ใช่ค่ะ แล้วก็สีรถนะคะจะเป็นสีขาวเลยค่ะ สีขาวเดิมๆโรงงานเลย กระจังหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ เท่มากๆเลยหล่อมากๆ ด้านล่างนะคะ เป็นช่องลมระบายอากาศนะคะ ระบายความร้อนได้ดีมากๆเลยค่ะ ไฟหน้าฮาโลเจนนะคะ ยังกลมสวยกลมดิกกลมใสเลยนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะล้อคู่หน้าของคันนี้นะคะ จะมาพร้อมกับแม็กเลนโซ่เลยนะคะ เป็นขอบทองสวยๆกันเลย มาพร้อมกับตัวยางสภาพใหม่ยางขอบ 18 นะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยใช้งานได้ไปนานๆแน่นอนค่ะ เราถัดมาดูด้านบนกันนิดนึงนะคะสำหรับกระจกข้างตรงนี้นะคะ มาเป็นสีดำเดิมๆโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยตัดกับตัวรถมากๆเลย ตัวจับสีดำนะคะ สภาพยังดีอยู่นะคะ แล้วก็ข้อของเราจะเป็นข้อความสูงมาตรฐานเลยนะคะ ความสูง1.8 เมตรนะคะ 10 ชั้นครึ่งนะคะ เรามีการเซมเลตมาให้ด้วยนะคะ เพื่อความแข็งแรงและทนทานมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาดูล้อหลังกันค่ะ ล้อหลังของเรามาพร้อมกับล้อแม็กใจเอ็นนะคะ เป็นล้อเพลาลอยนะคะ ล้อเพลาลอย TCPY รองรับน้ำหนัก 5 ตัน สภาพยางของเราจะเป็นขอบ 15 นะคะ ดอกยางยังหนาๆแน่นๆ ใช้งานได้ไปนานๆแน่นอนค่ะ เรามาดูบั้นท้ายของน้องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เรามีซิปล็อกไม้2ชั้นกันเลย หนาๆแน่นๆกันเลย บรรทุกน้ำหนักได้ บอกเลยว่าทุกหมูทุกไก่ทุกวัวทุกควายนะคะ แล้วก็ทุกผักต่างๆ ไม่หล่นแน่นอนนะคะซิปล็อก2ชั้นก็คือว่าแน่นมากนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นเหล็กค้ำหลบป้ายไทเทเนียมนะคะ สวยๆกันเลย เอาใจสายซิ่งเลย เดี๋ยวเราขยับมาดูช่วงล่างกันแป๊บหนึ่งนะคะ สำหรับช่วงล่างของเราจะหนักจะเต็มมีมาให้ครบนะคะแหนบ 12 แผ่นนะคะโช้คคู่ 2 คู่นะคะ สีต้นนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาเหล็กตรงเต็งสกีเรามีมาให้ครบแน่นอนค่ะ และที่สำคัญคันนี้น้องเฟิร์นดำกระบะล่างมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแม็กอาร์คตรงนี้กันเลยนะคะ จุดสำคัญของรถมือสองที่สภาพดีนะคะ เราต้องดูในส่วนตรงนี้เลย เม็ดอาร์คต่างๆนะคะ ถ้าเป็นรถที่สภาพสวยเกรด A นะคะ จะมีจุดตรงนี้ครบทุกจุดนะคะ บอกเลยว่ายังกลมสวยกิ๊กทุกจุดเลยนะคะสำหรับคันนี้ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาอย่างแน่นอนนะคะ รถของทางร้านเรารับประกันเลยว่าคัดคุณภาพเกรด A มาให้คุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันบ้างนะคะ ก่อนจะไปชมภายในรถน้องเฟิร์นขออนุญาตดึงตัวยางตรงนี้ให้ดูเม็ดอาร์คกันก่อนนะคะสำหรับเม็ดอาร์คของคันนี้นะคะ บอกเลยว่ายังสวยกลมกลิกครบทุกจุดแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยว ยังอยู่สวยอยู่กลม อยู่ครบทุกจุดแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า สำคัญเลยนะคะสำหรับรถมือสองอันนี้น้องเฟิร์นขออนุญาตบอกเคล็ดลับให้ชมกันเลย เราต้องดูในส่วนตรงนี้เป็นอันดับ ต้นๆเลยนะคะ ในส่วนของการดูรถมือสองถามว่ายังอยู่ครบทุกจุดแบบนี้เป็นรถเกรด A แน่นอนค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราตามมาดูภายในรถกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้จะมาในโทนสีดำบอกเลยว่าเป็นสีที่โทนเท่มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่าย ด้านบนตรงนี้จะเป็นในโทนสีดำนะคะ เช็ดถูทำความสะอาดได้ง่ายมากๆเลย เพียงแค่เอาผ้าชุบน้ำมานะคะ เช็ดก็ออกง่ายมากๆเลย ในส่วนของตรงนี้จะเป็นหน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะทันสมัยแน่นอน ระบบสัมผัสนะคะยังใช้งานได้ดีอยู่นะคะ ก็สามารถเสียบสาย USB ได้อีกด้วยนะคะ ระบบปรับแอร์ต่างๆนะคะ ยังปรับได้ตามปกติเลย คุณลูกค้าไม่ว่าจะให้ความเย็นขนาดไหนนะคะ น้องเฟิร์นนั่งไม่กี่นาทีตอนนี้ก็คือเย็นมากนะคะ ระบบแอร์ของเขายังทำงานได้ดีอยู่นะคะ สำหรับเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ 5 สปีดนะคะ ใช้งานได้ง่ายเป็นเกียร์ manual เลยนะคะ และเบาะของเขาจะเป็นเบาะหนังสีดำสภาพเบาะยังสวยดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เอาผ้าเช็ดชุบน้ำมาเช็ดก็คือ ดูแลง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่อมความร้อนอีกด้วยนะคะ รถทำงานทำเงินเราจะเน้นมาเป็นภายในสีดำนะคะ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษาทำความสะอาดค่ะ คันนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าบอกเลยว่าใช้งานได้ง่ายทันสมัยแน่นอนเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นเว็บให้ดูเม็ดอาร์คฝั่งนี้กันบ้างนะคะสำหรับผู้โดยสารด้านข้างคนขับตรงนี้นะคะ โอ้โห อยู่เหมือนกันเลยนะคะ ยังสวยกลมดิ๊กครบทุกจุดแน่นอนนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวแน่นอนเลยค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวน้องเฟิร์นให้ฟังเสียงห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะขยับเข้ามาใกล้ๆได้เลยนะคะสำหรับห้องเครื่องของเรา บอกเลยว่ายังเป็นห้องเครื่องที่นิ่งเงียบนะคะ ยังสวยยังสงบสภาพยังสวยแน่นอนนะคะ เหมือนรถมือหนึ่งป้ายแดงเลย ไม่เลอะเปื้อนน้ำมันเครื่องแต่อย่างใดเลย และที่สำคัญคานหน้าของเขายังเป็นคานหน้าเดิมๆโรงงานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนมาก่อนเลยค่ะ ฝากระโปรงหน้าของเขานะคะ ไม่เคยถอดเปลี่ยนนะคะยังเป็นฝากระโปรงเดิมๆโรงงานเลย ตัวแผ่นกันความร้อนยังอยู่เหมือนเดิมนะคะยังเป็นสภาพสวยไม่ขาดหลุดรุ่ยแน่นอน ดูตรงนี้ค่ะ ในส่วนของตัวเม็ดอาร์คที่ฝากระโปรงนะคะจะเป็นเม็ดอาร์คสวยกลมกิ๊กทุกจุดเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยบุบเบี้ยวแน่นอน ตัวน็อตค่ะ น็อตที่ฝากระโปรงของเขานะคะ ยังเป็นน็อตเดิมๆโรงงานเลย ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยแงะ ไม่มีการขยับขับเคลื่อนของตัวน็อตแต่อย่างใดเลยนะคะ น้องเฟิร์นมาย้ำสเปคให้ฟังกันอีกครั้งนะคะสำหรับเจ้า Toyota Hilux Revo คันนี้ เครื่องยนต์ 2.8 ENTRY นะคะโฉมหน้าปี 2021 สีขาวสีเดิมๆโรงงานเลยนะคะ โปรโมชั่นของเดือนนี้นะคะ จองมาแค่ 1,000 บาทนะคะ รับส่วนลดไปเลยทันที 3,000 บาทแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะคะ ออกรถกับทางน้องเฟิร์นนะคะ บอกเลยว่าออกรถง่ายอนุมัติไวนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ รับทุกเงื่อนไขรับทุกอาชีพแน่นอนนะคะ และหากว่าคุณลูกค้าท่านใดอยากได้รถคันนี้ไปครอบครองไว้ที่บ้านนะคะ สามารถยกหูโดยตรงมาหาน้องเฟิร์นได้เลยที่เบอร์ 0834302668 นะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์นจะทิ้งเบอร์ให้ตรงนี้อีกครั้งนะคะ แล้วก็จะเป็น QR code นะคะ คุณลูกค้าสามารถแคปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ บอกว่าชมมาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ รับส่วนลดไปเลย 3,000 บาทค่ะ และสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขออนุญาตรีวิวรถไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้น้องเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนค่ะ